이상으로 시상식을 마치겠습니다. 감사합니다.
ครับก็การเล่นกับเจ้าภาพ นะครับ นักกีฬาทุกคนก็ได้ระวังตัวไปแล้ว แล้วก็วันนี้ ขอชมเชยจิตใจของนักกีฬาเรา โดยเฉพาะปลายเซตนะครับนักกีฬาทั้ง3คนสามารถคุมเกมได้แล้วก็กลับมาสู่เกมได้ครับ
มองถึงการพัฒนาของเกาหลีใต้
ก็เกาหลีใต้ขณะนี้ก็เป็นกีฬาอาชีพไปแล้วนะครับ นักกีฬาทุกคนคือเล่นตะกร้ออย่างเดียว แล้วก็มีรายได้เป็นประจำ แล้วก็มีการแข่งขันภายในของเขานะครับ แล้วก็มีการ เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ในเมืองไทยครับเป็นยุทธศาสตร์อีกหนึ่งที่เขา มีการวิจัยว่ากีฬาชนิดนี้เขาจะเป็นแชมป์โลกได้ เพราะนั้น ครับเพราะฉะนั้น เราเห็นว่า เมื่อปูซานเกาหลีบอกว่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในกีฬาเอเชียนเกมไม่ว่าจะชิงกับใครแต่จะเป็นคู่ชิงแล้ววันนี้เขามาทำได้ เพราะฉะนั้น ก็มันก็ทำให้เราต้อง ก้าวต่อไปนะครับเรา จะพัฒนาในรูปแบบไหนเราจะก้าวต่อไปยังไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยท่านนายกคงจะมีการเรียกประชุมปรึกษา
มองว่าการคว้าเหรียญต่อไปของเราเนี่ยจะยากขึ้นไหม
ครับก็ตั้งแต่ก่อนมาแล้วนะครับที่เราไปเจอในคิงส์คัพ2ครั้งที่ผ่านมานะครับเราทุกคนก็ได้ เตรียมที่จะเล่นกับเกาหลีกับมาเลเซียในทีมเดี่ยวนะครับในทีมเดี่ยวเพราะว่าทีมชุดนี้เราเจอกันมาบ่อยในทีมเดี่ยวของมาเลเซียก็มีแบ็คใหม่มาคนหนึ่งในเกาหลีนะครับก็จะมีแบ็คใหม่มาอีกหนึ่งคนเหมือนกันซึ่งเป็นตัวรุกเพราะฉะนั้นในอนาคตผมว่า ในซีเกมมาเลเซียจะน่ากลัวมากกว่านี้แล้วก็ใน Kings Cup ครั้งต่อไปยังไม่พูดถึงเอเชียนเกมนะครับใน Kings Cup ครั้งต่อไปเกาหลีก็จะเต็มทีมมากกว่านี้
อาจารย์ครับในเซตที่2ที่ในช่วงไม่ว่าจะเป็นลูก4จังหวะแล้วก็ลูกที่เขาเราลงแต่เขาชี้ออกนะอาจารย์ได้บอกให้เด็กได้คุมเกมเนี่ย
คือให้นักกีฬาต้องคุมใจตัวเองให้ได้อย่างเดียวถ้าเราคุมใจเราได้เราคุมเกมได้นะครับคุยกันมาหลายวันหลายครั้งแล้วว่าจะเจอสภาพแบบใดก็แล้วแต่นะครับในวันนี้ กรรมการจะตัดสินแบบใดก็แล้วแต่เมื่อผลออกมายังไงแล้วให้นักกีฬาทุกคนยอมรับแล้วกลับ มาเพราะถ้าเล่นกันด้วยความสามารถจริงๆอ่ะเราเล่นได้นะครับเล่นกันด้วยความสามารถจริงเราเล่นได้มันมีบ้างนะครับนักกีฬาจะเล่นเสียมั่งกรรมการจะตัดสินผิดพลาดบ้างนะครับแต่ถ้าเราคุมใจเราได้เหมือนอย่างวันนี้เราสามารถกลับมาสู่เกมได้ครับ
ครับนักกีฬา
ขอใจ
เอานักกีฬาเข้าไปนักกีฬาเข้าไปเลยครับนักกีฬาเข้าไปเลย
ปุ้ยในเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมาก
นะครับ
ครับสำหรับเกมวันนี้ครับเกาหลีก็เตรียมรับมือเรามาดีพอสมควรครับจากการเกมรุกของเขาแล้วก็เกมรับของเขาครับเพื่อเตรียมมาสกัดกั้นหรือ ทำอะไรเราได้เยอะพอสมควรครับ
อนาคตปุ้ยยังไงครับจะเล่นต่อทีมชาติต่อแล้วว่ายังไง
เกสวันนี้เกสเสิร์ฟแบบ
ครับสำหรับอนาคตของผมครับก็ จะพยายามรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดครับแล้วก็อยากจะรับใช้ชาติต่อไปให้นานๆครับเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ดูผลงานการแข่งขันของผมในรายการต่อๆไปครับ
คิดว่าเหรียญทองเหรียญนี้ได้ยากไหม
ครับสำหรับเหรียญทองเหรียญนี้ผมก็คิดว่าได้ยากครับเพราะว่าหนึ่ง เขาเป็นเจ้าภาพด้วยครับแล้วก็ เขาก็ มีแรงเชียร์แรงดึงดูดที่ความสามารถให้เขาเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับดูจากเกมของเขาในวันนี้นะครับก็ทำให้เราเล่นได้ยากมากขึ้นครับ
เทียบกับมาเลครั้งก่อนๆกับครั้งนี้มาเลกับเกาหลีก่อนๆยุคก่อนใครดีกว่ากันครับ
ครับจากประสบการณ์ที่ผม รับใช้ชาติมาครับยุคก่อนของมาเลกับเกาหลีตอนนี้นะครับผมคิดว่า เกาหลีมีลูกเสิร์ฟที่น่ากลัวกว่าครับเพราะว่าเขามีลูกทั้งลูกแรงลูก หยอดลูกอะไรครับผมคิดว่าเกาหลีนะครับพัฒนาแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกทำลูกอะไรของเขาเด็ดขาดมากครับ
ถามเกณฑ์หน่อยเป็นไงบ้างดูช่วงแรก
ครับ
ดูเครียดๆดูเสิร์ฟยังไม่ค่อยดีเป็นไงบ้างครับ
ก็นี่เกมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมก็แมตช์ชิงทีมเดียวก็สุดยอดของตะกร้อผมก็ ตื่นเต้นหน่อยนะครับ เพราะว่า เด็กยังอายุยัง26 ปี <laughs> ครับแต่ก็ได้ฝึกจิตใจมากับอาจารย์นะครับ ช่วยว่าให้ผ่อนคลายให้ผ่อนคลาย มันจะไม่ได้ดีพอดีสมควรแต่ก็เต็มที่ครับ
เก่งๆไหมเห็นโค้ชพา รุ่นพี่ไปวอร์มนะคิดว่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกไหม
ก็มีความคิดเล็กน้อยครับแต่ว่า
เซตสอง
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ในสนามไม่ได้ลงไปแล้วก็
โอเค ไปไหม